อ่านะครับ นี่คือผลงานของเราวันนี้ อันนี้ของของของค่อยเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง นี่มาดู อันนี้ของ ยังเหลืออีกในป่านะครับ เนี่ยยังไม่แบกออกมา อันนี้ของลุง ของลุงครับ กี่ถาดของลุงกี่ถาด
มีอีกนู่นสองหลังน่าจะสิบน่าจะได้สิบอยู่มั้ง
สองทางบ่ เออใช่ไหมน่าจะได้สิบถาดเนาะ อันนี้ของเสียโจ้นะครับ เสียโจ้ โอ้โห เสียโจ้เนี่ย number one นะครับ เกือบสองร้อย เหลือในป่าอีก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองถาดเต็มเต็มโอ้โห
เก็บกี่ชั่วโมงครับวันนี้ครับอาจารย์
ถาดละสิบสี่กิโล
สองโมงเท่าไหร่นะ
ฮะ
เก็บตั้งแต่กี่โมง
โอ้เราจะเก็บสามโมงแล้ว
สามโมงใช่ไหม
อืมถึงบ่ายสามอ่ะ
สามโมงถึงบ่ายสาม
อืม
หกชั่วโมงอ่ะ
อ่าโอเค โอเคครับ นี่ผลงาน นี่คือป่านะครับ ป่าเนี่ย อูเมียวครับ ป่าอูเมียว โอเค